เมืองอุบลครับตรงนี้ออกจากสนามบิน ก็เดี๋ยว จะไปแถววัดศรีอุบลนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปไว้ เป็นเอามารวมๆกันนะครับให้เห็นภาพรวม ก็ถ่ายเดือนมีนาคม 2562 2019 ครับ รุ่งเรืองแมนชั่น ซ้ายมือนี่เป็นโรงพยาบาลนะ สรรพสิทธิประสงค์ ติดไฟแดง ด้านขวาเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ จวนก็แปลว่าบ้านพักนะ มดแดงสเต็กเฮาส์ วันนี้อยู่เส้น เก่าเส้นเดิมนะครับเส้น212หมายถึงว่ากำลังจะไปที่เส้น212ชยังกูล นี่ตรงเข้าไปทางทุ่งศรีเมืองครับ ซ้ายนี่เป็นโรงเรียนอนุบาล นี่ก็ทุ่งศรีเมืองครับ เป็นสนามกีฬาเป็นที่คนมาเล่นกีฬาตอนเย็นนะครับและเป็นลานในสมัยก่อน วัดสุทัศน์นะฮะ วัดสุทัศนารามด้านขวา ตรงนี้มีร้านนครปฐมโภชนาครับข้าวหมูแดง เป็นร้านเก่าแก่ นี่ก็เข้ามาทุ่งศรีเมืองอีกด้านหนึ่ง ขวาไปวัดชัยมงคลนะครับแล้วตรงนี้ศาลากลางจังหวัด ครับทุ่งศรีเมือง ถ้าตรงไปก็ข้ามไปฝั่งวารินนะฮะและตรงนี้จะเป็นถนนคนเดิน ตอนสุดสัปดาห์นะฮะ นี่ก็โซนขายหมูยอครับ หมูยอดาวเงินดาวทองศรีนรงค์ นงเยาว์ปิติ ศรีนรงค์หนึ่ง มินตาอาหารเวียดนาม ก๋วยจั๊บประเทือง ก็หาอาหารเช้ากินกันครับ ก็ทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็วนออกไปทางเส้นหลัก ก็ข้างหน้าก็ทุ่งศรีเมืองนะครับ แล้วก็ นี่เราก็ตรงไปทางที่จะข้ามไป อำเภอวารินชำราบครับ ซ้ายมือเป็นพิพิธภัณฑ์ นะฮะ เดิมก็เคยเป็นจวนมาก่อนเป็น อาคารว่าการศาลากลาง โรงพยาบาลเอกชนร่มเกล้าขวามือเมื่อกี้เป็น ห้องสมุดประชาชนครับ เลี้ยวขวาไปจะเป็นวัดสุปัตนะฮะ อันนี้เป็นวงเวียนนะ แล้วก็ขึ้นสะพาน เสรีประชาธิปไตยครับ นี่แม่น้ำมูลนะฮะ ถ่ายเดือน มีนาคม 2562 2019 นี่เราก็กำลังจะเข้าฝั่งวารินชำราบครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับเป็นคือจริงๆมันถึงก็ได้ครับแต่ว่า มันจะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกึ่งๆสันดอนนะ จะมีลำน้ำเล็กๆไหลผ่านหลายอันนะ ถ้าหน้าน้ำบางจุดตรงนี้ก็น้ำท่วมนะ นี่เป็นห้างดูโฮมนะครับสาขาแรกสาขาต้นต่อต้นตำรับ เดี๋ยวนี้มี หลายไป ขยายไปหลายจังหวัดของประเทศไทย สถานีรถไฟอุบลเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งวารินชำราบเหมือนกันนะครับ นี่ครับจะมีหลายสะพานตรงนี้นี่เข้า วารินของแท้ครับ ถ้าขวามือไปทางนี้เป็นสถานีรถไฟ ซ้ายนี่จะเข้าตัวเมืองครับ ตัวเมืองวารินนี่ใหญ่ครับตลาดใหญ่มาก นี่ส่วนใหญ่ก็จะมาทางนี้กันเพราะว่าจะได้ วันนี้จะออกไปทางศรีสะเกษนะครับ แล้วก็จะได้เลี่ยงตัวเมือง ด้านขวานี่ก็จะเริ่มเป็นบ้านพักรถไฟครับ เข้าใจว่าตอนนู้นที่เขาไม่ข้ามไปฝั่งอุบลเพราะว่า มัน จะ สิ้นเปลืองเรื่องสะพานนะครับข้ามแม่น้ำมูล ตรงนี้มีอาคารเก่าแก่ครับอาคารไม้3ชั้น สวยมากครับ นี่ก็จะเลี่ยงอ้อมไปทางหน้า สถานีรถไฟนะครับแล้วก็ทางออกไปทางศรีสะเกษเนี่ย จะขนานไปกับทางรถไฟ จากอุบลไปศรีสะเกษก็เจอ อำเภอกันทรารมก่อนนะฮะ มีขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่าง หน้าสถานีรถไฟกันทรารมครับ ขวามือนี่สถานีรถไฟครับ ครับเลี้ยวจากถนนสถานี ป้ายถนนศรีสะเกษนะฮะ เมืองไทยสมัยก่อนเนี่ยถนนก็จะตั้งชื่อตาม จังหวัดหรืออำเภอที่เส้นทางนั้นมุ่งไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเข้าถนนศรีสะเกษก็คือถนนที่ไป จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ป้ายเขาบอกรถสูงเกิน 2.5 เมตรให้เลี้ยวซ้าย ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีลอด ทางรถไฟครับ เป็นทางที่ลอดทางรถไฟ แล้วมุ่งไปซ้ายนี่226ครับ ตรงไป2193นะครับบอกข้างหน้ามีช่องลอดต่ำรถสูงเกิน 2.5 เมตรห้ามผ่าน เนี่ยลอดทางรถไฟ นี่ครับตรงปลายป้ายออกศรีสะเกษแล้วก็อำเภอกันทรารมย์ นี่มาบรรจบ เป็นเส้น226ครับ นี่เอาเส้นใหญ่นะครับ อำเภอกันทรารมย์33 กิโลครับผม นี่เป็นโรงพยาบาลวารินชำราบนะ จังหวัดอุบล รถเลยเยอะครับมาจอดเยี่ยมญาติส่งญาติ ซ้ายนี่ร้านอาหาร อีสานคันทรีคลับ โรงเรียนวารินชำราบครับอยู่ทางขวา โอ้โหบริเวณใหญ่ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นป่าที่เก็บอนุรักษ์ไว้ คือทาง อีสานนี่ก็ถ้าเป็นวัดอะไรก็หรือว่า บางทีก็จะมีดอนปู่ตาเก็บ ก็ เนี่ยจะถึงแยกตรงวงแหวนรอบอุบลนะ นี่ครับเป็นถนนวงแหวน ตรงไปก็226ศรีสะเกษ ขวานี่ก็ ถนนวงแหวนไปด้านเหนือนะครับ แล้วไปออกจังหวัดยโสธรได้ซ้ายนี่ ลงด้านล่างไป2178ไป อำเภอกันทรลักษ์ครับอย่าสับสนกับอำเภอกันทรารมนะครับ กันทราลักษณ์อยู่ติดชายแดนกัมพูชานะครับ กันทรารมอยู่ติดอุบลทั้งสองอำเภออยู่จังหวัดศรีสะเกษ ถ่ายเดือนมีนาคม 2562 2019 ตอนนี้ก็มีทำแยกกัน มีทางเบี่ยงอะไร อ๋อจะไปทางนู้นต้องวนไปกลับ รถนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube FEELTHI ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ